เอาละครับกลับเข้ามาสู่รายการมหัศจรรย์บำบัดนัดกับหมอนะครับในช่วงที่ 2 แบบนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้ที่หมายเลข
ค่ะ
02 403 3456 นะครับซึ่งในช่วงนี้ครับเราได้ค้างกันเอาไว้นะครับว่าเราจะเชิญนะครับนักธรรมชาติบำบัดมาพูดคุยเกี่ยวกับโรคการไหลเวียนของโลหิตซึ่งมันมีผลต่อโรคหัวใจความดันแล้วก็คอเลสเตอรอล
ใช่ค่ะ ก็งั้นขอเรียนเชิญเลยละกันนะคะ อาจารย์นิชาพัฒน์ธาดาธนากรค่ะ นักธรรมชาติบำบัดประจำคลินิกสุขภาพไทย ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะสวัสดี
อาจารย์ครับ
่ะ
ค่ะคุณเลวาคุณแพะค่ะ
ครับผม
อาจารย์หน้าตาสดใสเหมือนเดิมเลยนะ
เชิญครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คะ
นี่
เชิญค่ะ
ครับ สำหรับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
แฟนๆรายการเราก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากัน
ใช่ค่ะ
พอสมควรนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ในรายการของเราไปด้วย
ค่ะ
ต้องเรียกว่า
ค่ะ
มักจะมีสาระดีๆ
เป็นอาจารย์ขาประจำนะคะก็
มาฝากตลอด
ค่ะ
ใช่มีเรื่องราวน่ารู้แล้วก็สิ่งเรื่องบางเรื่องนี่เรานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเพื่อเช็คตัวสุขภาพของเราเองหรือว่าเพื่อรักษาบรรเทาอาการของเราเองที่บ้านนะคะก็สามารถ
ค่ะ
ครับ
ทำได้แต่วันนี้นะคะอาจารย์จะมาในเรื่องของโรคหัวใจความดันและคอเลสเตอรอลนะคะต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนเลยว่าทั้ง3โรคนี้ทำไมเวลามันมาทีมันมาเป็นแพ็กเกจคะอาจารย์
ค่ะ มาเป็นแพ็กเกจค่ะก็คือเรื่องของ
ทำไมสาเหตุของโรคคืออะไรคะ
ถ้าในแง่ของนักธรรมชาติบำบัดเนี่ยเราจะมองเป็นเรื่องของระบบการไหลเวียนของโลหิตนะคะ ซึ่งจริงๆรวมถึงการไหลเวียนของโลหิตที่มาที่สมองด้วยนะคะ ก็คือว่า เป็นโรคยอดฮิตนะคะเป็นตอนนี้เป็นอันดับ2นะคะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอันดับ1นะการเสีย
ค่ะ
อ่า
ชีวิตด้วยโรคหัวใจนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นอันดับ1นะคะของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยมะเร็งแซงขึ้นมานะคะโรคหัวใจก็มาเป็นอันดับ2แต่คนก็
ค่ะ
อ๋อ
ยังเป็นอยู่จำนวนมากนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของถ้าในแง่ของแพทย์แผนจีนเนี่ยนะคะเราจะมีหัวใจ2เรื่องนะคะ
อ่า
ถ้าแผนปัจจุบันเนี่ยอาจจะพูดแค่เรื่องของหัวใจอย่างเดียวนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าในแพทย์แผนจีนเนี่ยมันจะมีถ้าดูตามนาฬิกาชีวิตนะคะถ้าหลายคนเคยศึกษาเรื่องนาฬิกาชีวิตเนี่ยจะทราบว่าเวลา 11 โมงถึงบ่ายโมงเนี่ยนะคะเราจะมีเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจนะคะแล้วก็เวลาของทุ่มหนึ่งถึง3
ค่ะ
ทุ่มเนี่ยเป็นเยื่อหุ้มหัวใจนะหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันต้องมี2อย่างนะคะอาจารย์เงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
คือเวลา 11 โมงถึงบ่ายโมงเนี่ยนะคะเป็นปัญหาหัวใจของคนที่อายุน้อยนะคะยังไม่มีไขมันในเลือด
ครับ
นะทั้งเด็กทั้งอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะคะหรือคนที่ยังไม่มีไขมันในเลือดนะคะแต่ว่าพอเยื่อหุ้มหัวใจเนี่ยหมายถึงว่าคนที่เริ่มมีไขมันในเลือดแล้วเริ่มมีความดันนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องหัวใจเช่นหัวใจโตเส้นเลือดตีบลิ้นหัวใจรั่วเห็นไหมคะก็จะเป็นเรื่องที่แผนปัจจุบันเนี่ยหาเจอนะคะอย่างเงี้ยนะคะในภาพเนี่ยก็คือเรื่องของเส้นลมปราณหัวใจเวลา
ค่ะ
11 โมงถึงบ่ายโมงเนี่ยนะคะก็คือ
ค่ะ
เรื่องของคนที่ยังไม่มีไขมันในเลือดนะคะแล้วอาการของหัวใจเนี่ยง่ายมากเลยนะคะบางคนบอกโอ๊ยแล้วจะรู้ได้ไงอาจารย์ก็คือจะหายใจไม่เต็มปอด
อืม
นะอย่างบางคนเนี่ยจะหายใจไม่เต็มปอดแล้วก็จะมีอาการเหงื่อออกที่มือค่ะนะคะหลายคนเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะเอาลูกมา2คนนะอ้วนปุ๊บเลยนะคะปรากฏว่าเหงื่อออกมือตลอดเลยนะพออาจารย์บอกว่าเนี่ย
ค่ะ อันนี้เกี่ยวกับหัวใจโดยตรง
หัวใจโดยตรงเลยค่ะแต่เป็นเด็กนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ไหลตายนะฮะซึ่งถ้าเป็นคนอายุน้อยเนี่ยนะคะแล้วมีปัญหาเรื่องหัวใจคือเลือดเลี้ยงหัวใจน้อยเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
ถ้ารุนแรงสุดก็คือจะหลับแล้วก็ไปเลย นะฮะเหมือนนักกีฬานะคะนักกีฬาฟุตบอลนะคะที่
ค่ะที่เรียกว่าไหลตายอืม
อืม
มีข่าวปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมคะที่ล้มลงไปในสนามแล้วก็น็อกอะค่ะนะนั่นคือไม่มีไขมันในเลือดนะคะแต่มีปัญหาหัวใจก็คือเลือดเลี้ยงหัวใจน้อยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
คนที่เลือดเลี้ยงหัวใจน้อยเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นคนที่อายุน้อยยังไม่มีไขมันในเลือดเนี่ยนะคะแต่รับประทานฝั่งนะคะรับประทานชอบรับประทานถั่วเต้าหู้น้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวของหมักดองนะคะ
โอ้โห ของหมักดอง
ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าโซเดียมฟอสเฟตโซเดียมฟอสเฟตเนี่ยจะทำให้มีผลทำให้เลือดเลี้ยงหัวใจน้อยนะคะถ้า
อืม
ค่ะ
คนอายุน้อยเนี่ยนะคะต้องหมั่นกินผักสดผลไม้สดนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่าทานพวกถั่วเต้าหู้น้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวของหมักดองเยอะ
โอ้โหของโปรดเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ของโปรดแล้วตอนนี้นะคะโฆษณาเยอะมากนะคะก็คือเรื่องของอะไรฮะโยเกิร์ตนมเปรี้ยวพวกนี้เป็นของหมักดองนะคะ
อืม อ
อ่
บางคนบอก
ืม
า
ว่าอุ้ยกินเข้าไปจะได้ระบบขับถ่ายดีระบบขับถ่ายดีแต่ไม่หายใจแล้วจะทำยังไงนะคะ
อ๋อแปลว่า ทานได้เฉพาะบางคนเท่านั้นหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ค่ะคนอายุน้อยที่ยังไม่มีไขมันในเลือดเนี่ยนะคะต้องหมั่นกินเนี่ยค่ะผักสดผลไม้สดน้ำผลไม้สดน้ำส้มนะคะ
คะหรือว่าทุกคน
น้ำผลไม้ทั้งหลายแหล่เนี่ยทานได้ทุกวัน
อาจารย์คะ
นะคะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเขาเรียกโพแทสเซียมฟอสเฟต
ค่ะ
นะคะคนที่ยังไม่มีไขมันในเลือดเนี่ยต้องหมั่นทานผักสดผลไม้สดน้ำผลไม้สดนะคะแล้วก็ อาการของคนที่ไม่มีไขมันในเลือดแล้วเป็นหัวใจซึ่งเขาเรียกว่าไหลตายหรือผีแม่ไม้นะคะคนอีสานบอกผีแม่ไม้เอาไปนะคะจริงๆนะไม่ใช่
ค่ะ
อืม
มีอะไรนะคนอีสานชอบกินอะไรฮะ
ข้าวเหนียว
ชอบกินข้าวเหนียว
ของเหนียวปลาร้า
ใช่ไหมข้าวเหนียวอ่ะเห็นไหมก็เป็นโซเดียมฟอสเฟตนะ
ปลาร้าใช่ไหมคะ
ปลาร้าก็ของหมักดองเห็นไหมฮะ
ของหมักดองค่ะ
คนอีสานเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเขากินข้าวเหนียวปลาร้าก็จริงแต่เขากินผักเยอะ นะคะผักสดเนี่ยเยอะมากเลยตอนนี้ไม่มีอะค่ะข้าวเหนียวปลาร้าเลยนะคะเพราะฉะนั้น
อ่าแก้ม
อืม
ก็จะไหลตายนะคะแต่ก่อนที่จะไหลตายเนี่ยนะคะเหงื่อออกมือค่ะอาการง่ายมากเลย
เหงื่อออกมือ อาจารย์คะแล้วที่บอกว่าหายใจไม่
ครับ
หายใจไม่เต็มปอด
เต็มปอดอย่างนี้อาการเราสามารถสังเกตได้ไหมคะเป็นยังไงคะ
ได้ค่ะอย่างเจ้าตัวนี้เขาจะรู้นะคะก็คือเหมือนกับสูดหายใจแล้วมันไม่ยาวอ่ะมันสูดหายใจสั้นๆ
มันไม่
คนหายใจ
นะคะ
สุดใช่ไหมฮะ
สั้น
แล้วก็บางคนเนี่ยพอบางทีเนี่ยนะคะบางคนก็เหมือนกับจะเป็นลม
อ๋อ
คนหนุ่มคนสาวนะจะเป็นลมเห็นไหมฮะอย่างที่นักฟุตบอลที่เขาเป็นลมล้มลงไปเลยเนี่ยนะคะที่น็อกไปเลยเนี่ยนะคะอันนั้นนะเขาเรียกจะไหลตายอยู่แล้ว
อืม
นะคะก็คืออาจจะไปชอบทานฝั่งถั่วเต้าหู้น้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวของหมักดองมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะอาจารย์ขออนุญาตขยายความคำว่ามากเกินไปของอาจารย์หน่อย
นะคะ มากเกินไปก็หมายถึงกินทุกวันนะคะอย่างบางคนเนี่ยคุณชอบน้ำเต้าหู้มากมีประโยชน์ <laughs> นะมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ค่ะแต่ว่าถ้าคนที่อายุน้อยเนี่ยนะคะต้องหมั่นกินฝั่ง
ค่ะ
น้ำผลไม้ผักสดผลไม้สดซึ่งคือฝั่งโซเดียมโพแทสเซียมฟอสเฟตนะคะ
ค่ะ
อย่าทานฝั่งพวกถั่วเต้าหู้น้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวของหมักดองเยอะนะคะแล้วถ้าลูกคุณเนี่ยนะคะมีอาการเหงื่อออกมือเนี่ยกรุณาเลยนะคะงด
ค่ะ
นะอย่างสองคนที่เขาพาลูกมาอ้วนตุ๊กเลยนะคะเหงื่อออกมือเต็มเลยเช้าขึ้นมากินข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะทุกวันเลยค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่ปิ้งสะดวกไงคะกินในรถก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืมข้าวเหนียว ค่ะ ค่ะเด็กชอบด้วยเนาะข้าวเหนียวกับหมูไม้เออ
เด็กชอบด้วยนะคะ ปรากฏว่านั่นแหละค่ะเกือบไปเลยนะคะเขาบอกว่าลูกเขาบางทีเหมือนกับว่าหายใจขนาดอ้วนแข็งแรงเหมือนกับแข็งแรงนะแต่จริงเหงื่อออกมือแล้วก็ไม่แข็งแรงคือหายใจไม่เต็มปอด
ค่ะ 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 อาจารย์คะ
แล้วก็เหนื่อยง่าย
อย่างเด็กอย่างเงี้ยไม่มีไขมันในเลือดเหรอคะ
ค่ะ ไม่มีไขมันในเลือดค่ะแต่เขาเป็นฝั่งที่แพทย์แผนจีนเราเรียกว่าหัวใจหรือว่าเลือดเลี้ยงหัวใจน้อยที่ไหลตายนะคะคือแผนปัจจุบันยังหาไม่เจอนะคะโรคนี้คือแผนปัจจุบันหาไม่เจอมีคนไข้ของอาจารย์เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ท่านหนึ่งเนี่ยมีอาการอย่างเงี้ยนะคะก็คือยังเป็นคนหนุ่มสาวนะคนสาวนะ
ค่ะ
ครับ
ก็คืออายุเพิ่งจะ20กว่านะเขาก็ชอบกินมากเลยค่ะโยเกิร์ตนมเปรี้ยวแล้วก็อะไรคะน้ำเต้าหู้นะกินทุกวันนะขนมจีนกินทุกวันนะชอบมากนะ
ค่ะ
ไม่เคยรู้ว่ามีปัญหากับตัวเองนะแต่ตัวเองเนี่ยหายใจไม่ได้แล้ว
ครับ
นะคะ
เริ่มหายใจติดขัด
หายใจติดขัดมากคือหายใจไม่ไหวแล้วค่ะคือทำท่าจะไปแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ไปหาแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะคะไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกคุณไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาเรื่องหัวใจเลยเพราะไปโรงพยาบาลจะตรวจแค่เรื่องของเยื่อหุ้มหัวใจหัวใจโตเส้นเลือดตีบลิ้นหัวใจรั่วนะอันนี้นี่คือเลือดเลี้ยงหัวใจน้อยซึ่งแผนปัจจุบันยังหาไม่เจอนะคะก็ปรากฏว่าให้ไปปรึกษาจิตแพทย์ทะเลาะกับหมอเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อ๋อว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร
นึกออกไหมนึกว่าคุณเป็นโรคจิต
เออ
แต่ว่าพอมาหานักธรรมชาติบำบัดหรือแพทย์แผนจีนเนี่ยนะเราจะเข้าใจมากเลยเพราะว่าพอเราจะรู้ว่าอ๋อนี่คุณเลือดเลี้ยงหัวใจน้อยมากนะเลือดเลี้ยงหัวใจแค่
อ๋อ
32% ถ้าเลือดเลี้ยงหัวใจแค่ 30% คุณก็ไหลตายไปแล้วค่ะกลับบ้านเก่าไป
อืมแต่แพทย์แผนปัจจุบันนี่คือ
อย่างเงี้ยนะคะ ยังเรื่องนี้ยังไม่ทราบค่ะแผนปัจจุบันคือจะทราบต่อเมื่อคนเราอายุเยอะขึ้นนะคะมีไขมันในเลือดนะมีคอเลสเตอรอลมีไตรกลีเซอไรด์นะคะแล้วก็มีเรื่องของหัวใจโตเส้นเลือดตีบลิ้นหัวใจรั่วซึ่งแพทย์แผนจีนจะถือเป็นเยื่อหุ้มหัวใจนะคะแล้วก็เวลาของช่วงเยื่อหุ้มหัวใจก็คือเวลา
ไม่ทราบ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุ่มหนึ่งถึง 3 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
นะอาจารย์อาการเบื้องต้นมันจะมียังไงบ้างนะ
อืม
ถ้าเรื่องของเลือดเลี้ยงหัวใจน้อยเนี่ยนะคะก็คือจะหายใจสั้น
ให้
ค่ะ
นะคะหายใจไม่เต็มปอด
เดี๋ยวนะให้สังเกตตัวเองคำว่าหายใจสั้นของอาจารย์เป็นยังไงครับ
เหมือนกับหายใจคือธรรมดาถ้าเราหายใจยาวเนี่ยเราจะหายใจ เห็นไหมคะพองเลยแต่คนที่เป็นเลือดเลี้ยงหัวใจน้อยเนี่ยเขาจะหายใจไม่ได้ยาวขนาดนี้เนี่ยเขาจะ
เริ่มหวั่นๆแล้วค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะฟึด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 อย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะ
อืม
นะคะแล้วก็จะมีเหงื่อออกที่มือแต่เหงื่อออกที่มือเนี่ยเป็นได้ทั้งคนที่อายุน้อยแล้วก็อายุมากนะคะก็เกี่ยวกับหัวใจเนี่ยเป็นทั้งเลือดเลี้ยงหัวใจน้อยแล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจ
อื ม
อ่ะ
ก็จะเหงื่อออกที่มือ
สองแล้วแล้วมีอะไรอีกไหมฮะสังเกตสองอย่างนี้เป็นหลัก
ก็คือจะเป็นคนที่ชอบทานถั่วเต้าหู้น้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวของหมัก
ทุกวัน
ของหมักดอง
ดอง
ทุกวัน
อาจารย์คะ
กินเป็นประจำ
กินเป็นประจำ
นะคะอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์พูดถึงน้ำเต้าหู้ถ้าเป็นนมพวก เหมือนนมถั่วเหลืองเออ
ถั่วเหลืองเหรอ
นมถั่วเหลืองคือน้ำเต้าหู้ค่ะ
นมถั่วเหลืองกล่องกล่องทั่วไป
ใช่ค่ะคือน้ำเต้าหู้เหมือนกัน
อ๋อเหมือน
นะพูดเหมือน
นะ
กันนะ
กัน
ก็คือมาจากถั่วไงฮะ
ไม่ใช่น้ำเต้าหู้ค่ะ
นะคะคือไม่ใช่แค่น้ำเต้าหู้พวก บางอย่างก็เป็นผลิตภัณฑ์เป็นขวดเลยเนาะใช่ไหมก็เป็นนมถั่วเหลืองเนี่ยนะคะเป็นกล่องเป็นขวดเนี่ยที่นมถั่วเหลืองทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าคนที่อายุน้อยอย่าทานเยอะนะคะอาทิตย์หนึ่ง
ทานเยอะของอาจารย์คือ
ทุกวัน
ทุกวัน
ทานแบบชอบอะค่ะอย่างบางคนเนี่ยนะ
ค่ะ
โต๊ะทำงานเนี่ยต้องมีถั่วนึกออกไหมฮะถั่วทุกชนิด
แถวบ้าน
อืม
นะคะถั่วทอดถั่วต้มถั่ว
ที่
บางทีกินกับแก้มบ้างอืม
<laughs> กินแบบสนุกเลยนะคะ
อาจารย์ที่บ้านผมเนี่ยเรียกว่า
ค่ะ
my favorite drink เลยนะฮะเนี่ยคือต้องติดตู้เย็นไว้เลยนะฮะ
โอ้โห ให้คุณพ่อคุณแม่ทานได้ค่ะ
ล่ะ
คุณหลูหลาไม่ต้องทานเยอะนะคุณหลูหลาหรือว่าคุณแพร
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยต้องทานพวกผักสดผลไม้สดน้ำผลไม้สด
ต้องเปลี่ยน
แต่
นะคะเยอะๆ
พฤติกรรมใหม่
ถ้าผู้
ใช่ค่ะ
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่
สูงอายุหน่อยก็ผู้ใหญ่แล้วสามารถทานได้
แต่ที่ในฝั่งของผู้ใหญ่
ค่ะ
ใช่ค่ะนะในฝั่งของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะที่ เริ่มมีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดนะคะมีปัญหาเรื่องความดันหรือกระทั่งมีปัญหาเรื่องหัวใจโตเส้นเลือดตีบลิ้นหัวใจรั่วแล้วเนี่ยนะคะกรุณานะคะทานฝั่งโซเดียมฟอสเฟตคือถั่วเต้าหู้น้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวของหมักดองที่ถูกสุขลักษณะนะคะเช่นโยเกิร์ตนมเปรี้ยวน้ำเอนไซม์อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
อย่าทานฝั่งผักสดผลไม้สดเยอะ นะคะ
ค่ะ
เยอะนี่หมายความว่าทานมันทุกวันเลยส้มวันละกิโลนะคะฝรั่งมังคุดอะไรนะคะประเทศไทยนี่ผลไม้เยอะเนาะ
เยอะมาก
มะละกออะไรเงี้ยกินทุกวัน
อืม
คืออย่างนี้ค่ะ
คือทานได้แต่ทานอย่าทานในปริมาณมากอย่างนั้นเอง
อย่าทานเยอะหรือว่าถ้าเริ่มมีอาการเช่นมีอาการแป๊บในหัวใจนะฮะท่านผู้ชมฟังนะคะถ้ามีอาการแป๊บในหัวใจเนี่ยแสดงว่าคุณกินฝั่งผักสดผลไม้สดเยอะเกินไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แป๊บในหัวใจต่อไปคือหัวใจโตนะคะถ้ามีอาการเหมือนกับว่าเดินขึ้นสะพานลอยนะคะแล้วเหนื่อยหอบแฮกแฮกแฮกอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
เส้นเลือดในหัวใจค่ะนะคะเส้นเลือดของคุณเนี่ยเริ่มตีบแล้วไม่ใช่เรื่องแค่เฉพาะไขมันหรือความดันเท่านั้นนะคะแล้วก็ถ้าคนที่มีอาการหายใจแล้วมีอาการเสียงเหมือนกับวืดวืดเนี่ยนะคะลิ้น
อืม
อ
หัวใจ
ื
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็คือว่าถ้าเรา
ม
มีไขมันในเลือดแล้วก็มี ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะคะหรือว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องความดันไม่ว่าความดันสูงความดันต่ำก็ตามเนี่ยนะคะก็แสดงว่าหลอดเลือดของคุณเนี่ยเริ่มมีไขมันไปเกาะนะคะเหมือนกับเราฉีดน้ำต้นไม้เนี่ยถ้าเราบีบสายยางเห็นไหมฮะน้ำมันจะพุ่งแรงปุ๊ดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช
ค่ะ
่
ก็เหมือนกันค่ะหลอดเลือดของเราเนี่ยนะคะถ้ามีไขมันไปเกาะหลอดเลือดเนี่ยหลอดเลือดมันก็จะตีบลงนะคะ
ค่ะ
อ่า
ความดันเลือดมันก็จะสูงขึ้นถูกไหม
ซึ่งไม่ดี
อ
คะแน่นอนเลยืค่ะไม่ดีแน่นอน
ม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องไขมันความดันเนี่ยนะคะหรือว่ามีคอเลสเตอรอลมีไตรกลีเซอไรด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หรือกระทั่งผู้ที่มีปัญหาเรื่องหัวใจแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโตนะคะเส้นเลือดตีบลิ้นหัวใจรั่วก็ตามเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ต้องนะคะลดการทานผักสดผลไม้สดทั่วไปถ้าคนที่มาหาอาจารย์หญิงที่คลินิกนะคะเราจะสั่งงดไปเลย3 เดือนนะ
ค่ะ
งดเลยนะคะเพราะแสดงว่าคุณเป็นเนี่ยแสดงว่าคุณทานมากอยู่แล้วนะคนที่ใกล้ตัวอาจารย์ที่สุดเลยนะคือพี่สาวอาจารย์นะคะ
อ่า
เธอเนี่ยนะคะเป็นผู้จัดการอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะปรากฏว่า
ค่ะ
ตอนเที่ยงใช่ไหมกลัวอ้วนไงคะก็
ซื้อผลไม้มา
มีสลัด1จานนะคะ
ค่ะ
ก็ผักสดหมดเลยใช่ไหมถูกไหมคะ
ถูกต้อง
ผักสดผลไม้
แล้วก็มีผลไม้อีก1จานครับนะหุ่นเธอดีมากเลยแล้วก็บอกเฮ้ยเจ๊ทำไมกินขนาดนี้เนี่ยกินเยอะเกินไปนะเนี่ยถ้าอายุมากแล้วเนี่ยมีไขมันในเลือดแล้วเนี่ยนะอย่าทานพวกนี้เดี๋ยวจะเป็นหัวใจโตเขาก็หัวเราะกักกักไม่สนใจเราหรอกนะเพราะเขา
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะเพราะว่าเชื่อว่าทานผักและผลไม้จะดีต่อสุขภาพ
แบบรักษาหุ่น จะดีใช่ค่ะ หลังจากนั้น6เดือนนะคะเธอก็โทรมาร้องห่มร้องไห้ค่ะบอกหญิงเนี่ยพี่นะเจ๊นะเป็นโรคหัวใจโตแล้วแผนปัจจุบันบอกว่าหัวใจโตแล้วโตแล้วโตเลยรักษาไม่หายนะซื้อยามา 60,000 ค่ะนะฮะอาจารย์
อ๋อ
ค่ะ
บอกอ้าวรักษาไม่หายแล้วทำไมต้องซื้อยามาตั้ง60,000 นะก็ปรากฏว่า
อืม
สุดท้ายเนี่ยนะคะก็บอกว่าเนี่ยเธอต้องงดเลยผักสดผลไม้สดนะคะกินเป็นผักต้มผักลวก
ค่ะ
ทำไมคนไทยเนี่ยนะคะ
อืม
หรือคนจีนก็ตามเนี่ยเห็นไหมมีจับฉ่ายเห็นไหมฮะก็
ถูกต้อง
ค่ะ
คือเอาผักต้มทั้งหลายแหล่เนี่ยมาต้มรวมกันนะคะคนที่อายุมากขึ้นเราต้องกินฝั่งผักต้มนะคะ
ครับ
ค่ะ
จะได้มีไม่มีโพแทสเซียมเยอะโพแทสเซียมเนี่ยนะคะเห็นชัดๆเลยนะคะก็คืออย่างกล้วยหอม นะคะท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องหัวใจใช่ไหมคะอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดหัวใจนะคะกินข้าวหอมกล้วยหอมไปเป็นไงคะ
ค่ะ
ลมตีขึ้นบางคนน็อกตายไปเลยนะคะ
โอ้อันนี้ความรู้ใหม่เลยอืม
อ๋อไม่ว่า ไม่ดีอะฮะ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง
ทานกล้วยหอม
ไขมันในเลือดนะคะหรือโรคหัวใจแล้วเนี่ยนะคะต้องงดนะคะหรือลดการทานผักสดผลไม้สดนะคะไม่ใช่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะดีไปหมดนะคะคือถ้าเราอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะระบบการย่อยของเราเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะแล้วยิ่งถ้าเรากินกล้วยหอมกินขนุนเนี่ยนี่ชัดเจนเลยนะคะกล้วยหอมขนุนทุเรียนเนี่ยพวกนี้นี่โพแทสเซียมฟอสเฟตสูงมากเพราะเรากินเข้าไปก็จะเกิดลมนะก็จะเลอนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
เลอนะคะถ้าคนที่ยังไม่เป็นหัวใจก็อาจจะเลอนะคะแต่ถ้าคนที่เป็นหัวใจแล้วเนี่ยลมตีขึ้นหัวใจคือน็อกตายได้เลย
ค่ะ อย่างนี้ทานได้บ้างไหมคะอาจารย์
อืม
ถ้าคนที่เป็นหัวใจแล้วก็อาจารย์ไม่แนะนำให้ทาน
ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำให้งดไปเลยดีกว่า
ให้งดไปเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะขนุนหรือว่ากล้วยหอม
ค่ะ
หรือทุเรียน
หรือว่าทุเรียนเท่านั้นนะคะ
ครับ
ผลไม้ทุกชนิดมีโพแทสเซียมฟอสเฟตเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคนที่เป็นอายุมากแล้วเนี่ยนะคะเขาถึงกินเป็นลูกพลับลูกพรุนลูกเกดอะไรเนี่ยกล้วยตากกล้วยปิ้งกล้วยต้มเห็นไหมคะผัก
ค่ะ
ครับ
ต้มอะไรเงี้ยนะคะก็คือกินในส่วนที่ให้โพแทสคือพอเราต้มปุ๊บเนี่ยโพแทสเซียมฟอสเฟตเนี่ยเขาจะออกไปนะเพราะฉะนั้นเราก็จะทานได้นะคะกินพวกจับฉ่ายพวกอะไรเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยก็จะทำให้สุขภาพดีนะมีเคสเยอะมากเลยค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า
ที่ รักสุขภาพมากนะ
ค่ะ
มีไขมันในเลือดแล้วปรากฏว่าอาจารย์ตรวจเนี่ยนะมีไขมันในเลือดแล้วก็กินฝั่งผักสดผลไม้สดเนี่ย
ชอบทาน
85% นะคะกินฝั่งเขาเรียกฝั่งโพแทสเซียมฟอสเฟตเนี่ย
ค่ะ
85% กินฝั่งโซเดียมฟอสเฟตแค่ 15% อาจารย์ถามว่าขอโทษนะคะบอลลูนเหลือบายพาสแล้วนะคะเขาหัวเราะนะคะคือบอลลูนไปแล้วนะคะกำลังจะ
อืมอืม
ค่ะ
บายพาสค่ะมาหาอาจารย์เนี่ยตกใจนะคะเพราะกำลังจะ
อืม
ค่ะ
บายพาสอยู่แล้วนะคะ ก็คือว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องหัวใจเนี่ยนะคะผักฟืนแล้วก็เราก็คือหมายถึงว่าอายุเราก็จะเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็คือว่าระบบย่อยระบบต่างๆในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดหรือพร่องลงนะคะ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบย่อยนะคะสมมุติถ้าเรากินผักสดผลไม้สดเนี่ยนะคะระบบย่อยไม่ดีมันก็จะทำให้เกิดลมบางคนบอกอุ้ยอาจารย์ทำไมไม่เข้าใจเลยทำไมลมเยอะอย่างเงี้ยผมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แก๊สในกระเพาะเยอะมากเลยเลอนะคะบางคนเลอเนี่ยก็คือมาหัวใจนะคะบางคนผายลมเนี่ยไปไตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณกินผักสดผลไม้สดในขณะที่คุณมีความดันไขมันนะคะมีโรคหัวใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดตีบลิ้นหัวใจรั่วนะคะหรือว่าหัวใจโตก็ตามเนี่ยนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหัวใจได้นะคะถ้าลมตีขึ้นข้างบนถ้าลมตีลงล่างก็จะมีปัญหาเรื่องไต
เลยแล้วเลยอีก <laughs> ค่ะ ค่ะ
โอ
ค่ะ
นะคะเค
เค
โอ้โห
สเยอะมากๆเลยค่ะนะคะ
ดีมากๆนะฮะก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมท่านไหนที่คิดว่าเอ๊ะสงสัยหรือว่ามีปัญหาอยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ตัวเองรับประทานอยู่ก็ดีหรือว่าหรือจะเป็น
ค่ะ โรคยอดฮิตเลยเนาะ ค่ะ
คนที่อยู่ข้างๆเรานะครับที่เรารักก็ดีเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะครับ024033456นะครับ024033456นะครับพี่ต้นกับน้องเนรออยู่
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ